เจ๊พูดได้กี่ภาษาครับ
เอาถ้าเน้นๆที่ ชัดเจนที่สุดน่ะ <laughs> หนึ่งก็คือภาษาบ้านเราภาษาเขมรใช่ไหมคะ
ครับผม
ภาษาไทยใช่ไหมคะ
ภาษาไทย
ภาษาที่ถนัดภาษาที่ชอบภาษาสวิตภาษาเยอรมัน Guten Tag, Guten Morgen. Mein Name ist Orawan Yanev. Ich bin am Schweiz, Switzerland. Ich blieben bis 10 Jahre. Nein, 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 nicht 10 Jahre, 30 Jahre in Schweiz. Und jetzt ich komme zurück in Thailand, habe ich gern zum Kuh schauen und machen. Zum Anfang 2 Jahre, wo mag ich? Vorher, ich bin in Schweiz, in Switzerland, in Airport Arbeit, in Kekume, also nicht viel Frieden. Und jetzt das ist, war ich sehr, sehr Frieden. โอเค ขอบคุณค่ะ
เจ๊
แปล
ซับไทยให้ผมหน่อย
โอเค
<laughs> นี่ดิ
แปลให้ค่ะ คือ ดิฉันชื่ออรวรรณยาเนฟนะคะ ไปอยู่เมืองนอกที่เมืองที่สวิตเนี่ย คือทำงานอะไรทำงานที่ airport ที่เกกูเมตอาหารเตรียมอาหารขึ้นเครื่อง สายการบินไทย สายการบินแคนาดาสิงคโปร์คือทุกอย่างค่ะ แล้วก็อยู่นานแล้วมันความมันเบื่อ เบื่อแล้วแบบอยากกลับบ้านเราอ่ะ เพราะว่าสงสารลูกไม่ได้เอาลูกไปด้วยค่ะ ก็เลยคือพูดได้ภาษานี้เลยเยอรมันกับสวิตคล้ายกันนะคะ
อังกฤษพอได้ไหม
เออฟังได้แต่ว่ามันจะเพี้ยนเพราะว่าที่นั่นเขาจะใช้ภาษานี้เยอะ
อ๋อครับผมโอเค
อิตาลีฝรั่งเศสคือได้นิดๆหน่อยๆได้คำว่าไปไหนสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ครับผมเก่งจริงๆเลย เอาเป็นว่ากลับบ้านมาเลี้ยงวัวแล้วกันสุดยอดจริงๆสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปนะครับ วัวเยอะจริงๆครับผม 40-50 ตัวได้นะครับผมอันนี้คือแบบประมาณด้วยตัวเองนะครับนี่ครับผม วันนี้นะครับผม มาคอกวัวของเจ๊ยิ้มนะครับผมไทย FC ที่จำได้นะครับวันก่อนนะครับที่ไปตลาดนัดอำเภอศรีขอนะครับผมเจอเจ๊แกนะครับผมแล้วก็ขอเบอร์โทรไว้นะครับผม FC ขอมาเยอะเลยว่าอยากให้มาที่ฟาร์มของเจ๊ยิ้มสักหน่อยนี่ครับผมมาเจอแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยิ้มนะคะ คือกำลังเริ่มต้นมือใหม่จาก3 ตัวนะคะ
ครับผม
2 ปีค่ะ ขนาดนี้ค่ะ
ตอนนี้กี่ตัวแล้ว
เออ มันติดท้องด้วยค่ะรวมๆไปก็เกือบจะ40หรือ30
ที่ไปที่มาค่อยเล่าเนาะเดี๋ยวเข้าไปในข้อก่อน
ค่ะ ค่ะเชิญเข้า
นี่ครับผมเจอกันจริงๆคือมันตลาดนัดนะครับผมนี่
เชิญเข้าเลยค่ะ
FC ขอมาเยอะเลยครับผมนี่ครับผม โอ้โห
ดูเอาค่ะ
วัวส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อะไรครับ
เราจะเน้นเนื้อค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นบรามัน
บรามัน
ใช่ค่ะอย่างเช่นสายเนื้อ
ครับ
มีสายเนื้อข้างในแล้วก็ชาโลเล่
ครับผม
เนี่ยดูเอาค่ะ
เจยิ้มผมถามหน่อยว่าเป็นนายฮ้อยไหม
ประมาณนั้นน่ะแหละ
ครับผม
แต่ถ้าถามว่าเลี้ยงวัวทำไมวัวกำลังถูกไอ้นี่คือความคิดแตกต่างไหม
ครับผม
แต่สำหรับเจ๊คิดว่าความสุข ไม่เราไม่เน้นตรงที่ว่าเฮ้อวัวแพงวัวถูกเราเลี้ยงไม่ต้องคิด
ครับผม
คือเรารักในงานนี้
ผมพูดตรงๆว่าเจ๊เป็นนายฮ้อยก็จริงแต่ว่าเลี้ยงวัวด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
และรักความสะอาดในคอกวัวด้วย
ใช่ใช่อันนี้เพิ่งมาก็เลย มันจะเป็น3 รอบเราจะต้องเอาขี้เขาออก
ครับ
ช่วงแรกประมาณตี 4เจ๊จะตื่นมาเอาออกหมดแล้วคือให้กินฟางรองท้องก่อน
ครับผม
ไม่เพื่อไม่ให้เขาท้องเสียจากการยะกินหญ้า ทีนี้ก็ มา ตอนแล้วก็ออกไปตัดหญ้าหญ้าก็ที่
ครับผม อยู่ในรถ
เห็นนะคะอยู่ในรถประมาณ300 กิโล
ครับผม
ต่อ1 วันค่ะ
ต่อ1 วันนะครับ
ใช่ค่ะก็ มีปลูกเสริมด้วยแต่ก็มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็แล้วก็มีตัวอย่างนี้ที่กำลังอยากจะขุนค่ะ
โอ้โหรุ่นน้อย
รุ่นน้อยค่ะ
นี่สำหรับ FC นะครับผมรุ่นน้อยๆก็มี
ค่ะนี่ค่ะ มีค่ะ มีรุ่นอย่างนี้ค่ะ
ครับฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
065-982-5825 ค่ะ
ทวนอีกครั้งครับผม
065-982-5825 ค่ะ
รบกวนเจ๊ยิ้มแบบเล่าประวัติตัวเองสักหน่อย ก่อนจะมาเลี้ยงวัวอะไรก็ได้
ประวัตินะคะ ก่อน ตอนแรกนะคะ
ครับผม
อยู่ต่างประเทศค่ะ
อ๋ออยู่ต่างประเทศ
ใช่
ครับผม
อยู่นานแล้วค่ะ30 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
แต่เผอิญที่แบบว่า กลับมาแล้วเราทำอะไรไม่ได้มือก็เป็นอัมพฤกษ์จาก โรคที่เป็นโรคร้ายนะคะมัน
ครับผม
ทีนี้พอ คิดอยากเลี้ยงน่ะ ก็มาเลี้ยงช่วงแพงๆมาซื้อตอนแพงๆ3 ตัวค่ะ
ครับผม
เริ่มต้น3 ตัวค่ะกลับมาได้ประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
อ๋อกลับมาอยู่ได้ประมาณ10 ปีแล้วครับผม
ค่ะ แล้วก็คืออาชีพที่ชอบสุดการหาเห็ดกับเนี่ยเห็ดก็หานะคะ
ครับ
วัวก็เลี้ยง <laughs> ทีนี้ก็เลยจากตัวแรกค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัวสีดำนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ลูก
ครับผม
ปีหนึ่งลูกเลย ลูกทุกปีเลยค่ะลูกเขาแต่ก็เอาออกไปแล้ว2
ครับผม
ตัวเขาเป็นตัวผู้ตอนนี้ก็ท้องอยู่นะคะ
ครับ
ทีนี้ ก็เริ่มจากตัวนี้แค่นั้นก็มันก็ ไม่รู้อะเราเวลาเรา ได้อะไรเราก็บอกยายตาเอ้ยพูดแบบว่า ขอให้เงินเข้าวัวไหลเข้าอะไรประเภทนี้นะคะ
ครับผม
คือว่าไม่ได้คิดว่าต้องเลี้ยงแล้วตัวนี้ฉันต้องได้ 20,000 30,000 กำไรไม่ต้องค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นความสุขมากๆค่ะที่ได้เลี้ยง
นี่
แต่ว่าถ้าอยากให้วัวมีความสุขรักษาความสะอาดนิดนึง
รักษาความสะอาดด้วยอันนี้คือจุดสำคัญเลย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ่าครับผม
แต่ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยฉันต้องได้ให้มันเยอะแยะขนาดนั้นไม่ต้องค่ะ
ครับ
ช่วงวัวถูกอย่างนี้
อืม
เอาแบบสบายๆถ้าใครสนใจเราก็ไม่ต้องไม่ใช่ว่าอู้
ครับผม อ่า
ตัวอย่างนี้แพงแน่นอนไม่ใช่ค่ะ
ครับ
มัน เราได้กำไร500 1,000เราก็ดีใจแล้วเพราะว่ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ครับ ผมถามเจ๊หน่อยวิธีการยังไงว่าเลี้ยงวัวแค่ไม่กี่ตัวแล้วก็2 ปีอ่ะ มีวัวเยอะขนาดนี้
คือว่า ขายไปเราขายออก2 ตัวเราเอาตัวเล็กมาเพิ่มเหมือนวันนั้นขายไปตัวหนึ่งเราก็เพิ่มตัวเล็กมา
เป็นการวนใช่ไหม
ใช่อันนี้ได้ที่หนึ่งนะคะเอามา
ครับ
ที่ตลาดสีขอเหมือนกัน
ตลาดสีขอ
เนี่ย
ครับผม
แหละ เล็กมากตอนนั้นอะเล็กมากเอามาที่เดียว
ครับผม
วนกันนะวนกันนะเราขายออกไปตัวหนึ่งเราซื้อตัวเล็กมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็มาเรื่อยๆแต่ตอนนี้เขาท้องทุกตัวแล้วเหลือตัวเดียวไม่ท้องค่ะ
ครับผมเจ๊ผสมเทียมด้วยไหม
ก็ ไม่ค่ะไม่
ไม่ด้วย ทับตัวเอา
ค่ะทับเอาแล้วตอนนี้เรามีพ่อพันธุ์ต่างหากแล้ว
นี่ครับผม อ๋อพ่อพันธุ์จะอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะ
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์ชาลูเล่
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับ
เดี๋ยวมาดูเลยค่ะเขาเลยแต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเขาให้ลูกสวยเนี่ยแม่เขา
ครับ อ๋อ ตัวนี้
ค่ะเขามีน้องแล้วนี่บัวขาว
ครับผม
นี่น้องของ เนี่ยเขาชื่อบัวขาวนะคะ
บัวขาว
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อนี
นี่ตัว่ผู้อ่ะ
ครับผม
นี่ตัวนี้โอวัลติน
ฝั่งนี้โอมตินมีชื่อด้วยนะครับผมแน่นอนจริงๆ
ใช่ มีทุกตัวเขาจะรู้หมดเลย
ครับผม นี่นายฮ้อยที่รักในการเลี้ยงวัวนะครับผม
อันนี้น้องโมโม่ค่ะ
น้องโมโม่
ค่ะพันค่ะ
นี่
จะเป็นพ่อพันธุ์เขาจะทับแค่แม่เขาไม่ได้แค่นั้นแหละ
ครับ ตัวนี้กี่ปีแล้ว
ตัวนี้2 ปีค่ะ
2 ปีทับเก่งแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นชาโรเล่นะครับเน้นสายเนื้อใช่ไหม
ค่ะ ค่ะมีอีกตัวนึง นี่คือกำลังแค่เริ่มต้นค่ะมันก็เลยเป็นแบบ
ครับผม
ไม่เป็นระเบียบเพราะควายด้วย
ตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้ตรงนี้คือจะเก็บข้อเป็นขี้วัวมูลวัว
ครับ
แล้วก็เราจะอัดเม็ด
จะอัดเม็ด
ไข่เราจะอัดเม็ดของเขา
นี่ครับผมคิดการไกลใจต้องนิ่ง
แต่ก็
แน่นอน
ทางนี้ก็นี่กำลังไอ้ปลูกไอ้หญ้าอยู่นะคะ
ฝั่งนี้กำลังปลูกหญ้าอยู่
ค่ะแต่มันเพิ่ง มันไม่มีฝนน่ะมันก็เพิ่งมาเราก็
ครับ ธรรมดาครับผม
ทำนาไม่ได้ทำแล้วค่ะเพราะว่า กิโลละบางที9 บาท10 บาท10 ปี20 ปีทำมา
ก็ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาชัวร์เลยแบบ
ครับผม ปลูกหญ้าไนท์บ่
เน้นหญ้าไนท์แล้วก็เน้นแพงกล้า
อ๋อ
มันจะมีหญ้าขนอยู่ทางนี้ประมาณไร่หนึ่ง
หญ้าขนอยู่ฝั่งนู้นด้วยนั่นครับผมประมาณไร่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ไร่หนึ่ง
โอ้สวยดีครับผม
หญ้าขนค่ะ
ครับผม
นะทางนั้นก็เป็นพวกหญ้ารวมมิตรตรงนี้จะเป็นไนท์
ครับ
ที่เหลือคือแผงกล้าหมดเลยควายก็มีนะแต่
ควายก็มีนะครับผม
คือมันเริ่มต้นใหม่ๆอ่ะทำอะไรก็
ครับ
นี่เขา ชาโลเล่ตัวจริงเหมือนกัน
ครับ
ดูลูกเขา
นี่
ยังไม่ถึงเดือน
ผมถามเจ๊อย่างงี้วัวเจ๊นี่ขายทุกตัวไหม
ทุกตัว
<laughs> ครับผม
ก็คือ เราจะไม่ขายทุกตัวเพราะว่าบางตัวมันไม่สวยเราก็จะไม่ขายนะคะเพราะว่าเอาไปไม่ดี
ครับผม
จะไม่ดีต่อโอ้ย ขายวัวไม่สวยมันคือไม่เกี่ยวกับการวัวว่า
อืม
แม่วัวไม่สวยจริงอยู่ค่ะแต่เขาให้ลูกสวย
ครับผม
ต้องเน้นตรงนี้นะคะ
อันนี้เรื่องจริงครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวย้อนไปดูฝั่งวัวชุดน้อยๆหน่อยที่ว่าจะถามราคานะครับผมเดี๋ยวผมถามให้
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าวันนี้คือแบบตั้งใจมาเพราะว่า FC เลยนะครับครับผม
2 ครั้งแล้วนะที่เราเจอกันนะ
ครับเจอกันในตลาด2 ครั้งแล้วนะครับผม
ไอ้นี่แม่โบทเขาท้องแล้ว
ฝั่งนี้ท้องแล้วใช่ไหม
ท้อง
ทับตัวเหมือนกันทับตัวนี้แหละชาโลเล่
ชาลุไม่ลูกคอเขาใหญ่ตัวนี้มันทำไม่ได้มันเตี้ยเกิน
อ๋อ เอาครับผม
นะตัวนี้จะท้อง
ครับ
ท้องมาเลยมีตัวเดียวตัวเดียวไม่ท้องตัวนี้บรามัน
ครับ
ท้อง
ถ้าให้ผมพูดจริงๆคือวัวแบบทรงประมาณนี้ครับผมเลี้ยงง่ายนะเนี่ยวัวรุ่นนี้
เลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่ายมาก
เน้นใส่เนื้อ
ครับ
แล้วคือว่าอย่าตามกระแสนะคะ หูยาวน่ะจะแนะนำอย่าเลี้ยงเลยค่ะเพราะว่า
ครับผม
มันเป็นที่แบบว่าเลี้ยงยากนิดนึงมีอยู่ค่ะ
อันนี้คือในมุมมองของเจ๊เนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่มันก็แล้วแต่คนชอบ
ต้องบอกอย่างนี้ครับผม ครับ
แต่นี่เป็นชอบแบบคือสายเนื้อ
ครับ
ค่ะอย่างพวกนี้นะตัวละ 3,000 กว่า
3,000 กว่านะครับผม
ค่ะ 4,000 กว่าอะไรประเภทนี้
ก็โทรมาสอบถามเจ๊เอาแล้วกันนะครับผม
จ้า
นี่นี่นี่ นี่
ตัวมันน่ารักน่ารัก
น่ารักมากชุดนี้กี่เดือนครับเจ๊
ช่วงนี้เรา ถึง4 เดือนบอที่ไปคุยกันวันนั้นน่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเจ๊ได้พวกนี้มา
โอ้ได้ชุดนี้มา
ใช่
ฝั่งนี้ล่ะ
ฝั่งนี้ก็ มี5,000
5,000
แล้วแต่เนาะ
ครับผม
แล้วแต่การคุยราคาที่เราบอกว่า5,000ไม่จำเป็นต้อง5,000โป๊ะอย่างนี้หรอกคนขายเขาอยากได้แพงใช่ไหมแต่คนซื้อเขาอยากได้ถูกแต่เราจะขายราคามิตรภาพ ใช่
เอาที่เป็นกลางแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่
เอากลางๆนะครับผมโอเคนี่ชุดน้อยๆนี่ก็จะมีอยู่4
ใช่
ตัว นี่ ครับผมต
ตัวัเมียตัวเดียวปลาตังโกนี่ปลาตังโก
วเมียด้วย มีตัวเมียด้วยครับผมชื่อปลาต้มโก
ใช่ค่ะ
ตั้งชื่ออีกต่างหากนะครับผมแน่นอนจริง
ค่ะตัวนี้ตอนมาต้องป้อนนมครับประมาณ ซองหนึ่งเพราะร้องหาแม่มากเลย
ครับ
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมาก
ค่ะ
ผมถามหน่อยเมื่อวานไปเอาตัวไหนมาอยู่ไหนเนี่ย
ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับผม
ตัวนี้ค่ะ
ไปเจอกันที่ตลาดนี่คือแกเอาตัวนี้มานะครับเดี๋ยวพาไปดู
เขาตั้งชื่อให้เขาแล้วหมูดำค่ะใช่ค่ะ
นี่ ใช่ไหม นี่เลยจำได้เลย
เนี่ย
ครับ
ร้องหาแม่เขาจนสายเขาหลุดเลยเนี่ยตัวนี้แหละเจ้าหมูดำ
<laughs> ครับ
เนี่ย
โอเคนี่ครับผม
นี่เลยชอบเลี้ยง ถ้าถามเจว่าชอบสายไหนจะชอบสายพันธุ์นี้คือ
ครับผม
เลี้ยงยังไงเขาก็ไม่ผอม
ผมถามหน่อยแม่ลูกอ่ะแม่ลูกขายไหม
แม่ลูก
ยังแม่ลูกคู่เนี่ยนี่คู่นี้เลย อย่าบอกว่านะเก็บไว้
ก็
<laughs> นี่ครับ
อยากเก็บไว้อย่างไอ้นี่เพิ่งลูกเขาลูกที่สอง
ครับ
อันนี้ก็พี่โมโม่อันนี้ลูกเขาลูกที่สองแม่เขาขี้เหร่มากเห็นไหม แม่เขาหน้าตาไม่สวยแต่ดูลูกเขาดูขาวน่ะ
ครับ ตัวบัวขาวดูคนตาเขานะครับผม
ดูขนตาเขาก็เนี่ยคือสายพันธุ์เนื้อมันยังไงมันก็ไม่ผอมเลี้ยงยังไงก็ไม่ผอม
<laughs> ครับผม
นี่เขานี่ลูกเขานมไอริน
ผมถามเจอย่างนี้ วัวแบบไหนเลี้ยงง่ายสุดอะในนี้เลย
ในนี้เลี้ยงง่ายสุดเนี่ย
เนี่ย
เลี้ยงง่ายสุดเลยเลี้ยงง่าย
สายนี้เลี้ยงง่ายสุด
ค่ะนี่
มันเลี้ยงง่ายยังไง
คือมันกินอะไรไม่เลือก
<laughs> ครับผม
มันกินอะไรไม่เลือกดูเจ๊จัดตัดหญ้ามาสิมันไม่ใช่เขียวนะ
ครับ หญ้าไม่ได้เขียวเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูหญ้า
ดูเอาเลยค่ะ
นี่ อ่า
ถ้าหญ้าอ่อนก็ไม่ดีนะคะท้องเสียอีก
ครับ ท้องเสียอีก
ใช่
ครับผม
แล้วก็ ตอนเช้าก่อนจะให้กินหญ้าเขียวเราต้องรองท้องด้วยให้เขากิน ฟางก่อนค่ะ
เจ๊ผมถามตัวหน่อย อย่างตัวนี้ล่ะถ้าตัวขาวเนี่ยเจ๊เปิดเท่าไหร่
ตัวขาวนี่เปิดอยู่
ตัวเมียนะครับผม
ที่ใช่ตัวเมียค่ะเปิดอยู่ที่ 15,000 ใช่ค่ะเพราะว่าใส่เนื้อค่ะนี่แม่เขา
15,000 นี่ครับผมเป็นวัวสาวนะครับ เป็นสายเนื้อฝั่งนี้เป็นแม่เขานะครับ
ใส่เนื้อเลยค่ะ ค่ะ นี่แม่เขาแม่เขาก็ตั้งท้องแล้วเนี่ย
ครับ แล้วอย่างตัวใหญ่นู่นเลยเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้
แต่ก็
นี่
คือจะเก็บไว้เพราะว่ามันไอ้ท้องแรกของเขาไง
ถ้าเปิดก็เปิดหลักสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ อาจจะหนักไปนิดนึง
ครับ เป็นวัวสาวนะครับผมสาวท้องนะครับผมท้องแรก
ท้องค่ะท้องแรก
ความสูงประมาณ140บวกครับตัวเนี้ย ตัวจริงตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่
ใหญ่
วัวของเจ๊ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวไปดูหญ้าขนต่อ
อันนี้โกดังค่ะโกดังแต่ฟาง
ฝั่งนี้เป็นโกดัง ครับ
หญ้าคนนี้ไม่ต้องลงทุนค่ะอาศัยว่าเราไปตัดข้างทางมาแล้วก็เสียบ
เสียบเอา
ใช่ค่ะ
กว่าจะขยายได้ขนาดนี้นานไหม
ไม่ค่ะไวมากแต่นี่คือตอนนั้นเราไม่มีน้ำเราก็เจาะปั๊มโซลาร์เซลล์ค่ะก็เลยแบบ ทำยังไงถึงจะให้มันไวขึ้นอ่ะ
ครับ
ก็เสียบมันก็พอมีน้ำมันก็โอเคเนี่ย
อืม
ถ้าเขาที่เขาขายกันนะคะ โลละ5 บาทแต่ว่านิดเดียวนะโลหนึ่งอันนี้ไร่หนึ่ง
อืม ครับ
ถ้าขาย พวกยานงยาไนทุกวันนี้5 บาทแล้วแต่4
อืม
บาทแล้วแต่
ครับ
อันนี้จะลง แผงกล้าแผงกล้าดียังไง
ครับ อืม
แผงกล้าเวลาเขาแห้งนะคะ
ครับ
ดีกว่าฟางค่ะ
ดีกว่าฟางครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับผม
วิตามินเยอะ วิตามินเขาเยอะแต่ยาไนท์นี่นะ
อ่า
มันจะทนน้ำทนอะไรนิดนึงแต่ว่ามันอยู่ที่คนชอบเลยเนาะไอเนี้ยแต่สำหรับเจ๊จะชอบตัวนี้มาก
ครับ อืม หญ้าขนเหมือนผมเลยผมก็ปลูกหญ้าขนครับเจ๊อ่า
ยาผล น่ะ นี่แหละที่เห็นน่ะไอนี่ก็คือเจ๊ได้ทำใน2 ปีอ่ะ
ครับ
มันก็ ขนาดนี้แหละทนน้ำ
<laughs>
ทนแล้ง
ครับผม
ได้หมดเลยทนน้ำทนแล้ง
อืมโอเคประมาณนี้ครับผม
โอเคค่ะ
เจ๊ฝากเบอร์ติดต่ออีก
065-982-5825 นะคะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ